ทดสอบแอร์เคลื่อนที่เปิด 16 องศา ไม่มีพัดลมกับมีพัดลมอันไหนจะประหยัดค่าไฟกว่ากันนะครับผม ก็คลิปนี้ผมจะมาทดสอบแอร์เคลื่อนที่ 6,000 BTU นะครับ ตอนแรกผมจะเปิดแบบไม่มีพัดลมในมุ้งนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับว่าแบบไหนมันจะประหยัดค่าไฟกว่ากันนะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้ทำการทดสอบมาแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีพัดลมนะครับผม เปิดมา 1 ชั่วโมงกินไฟอยู่ที่ เท่านี้ครับ กินไฟอยู่ที่ 0.6 หน่วยนะครับผม เอามาคูณค่าไฟตามการไฟฟ้าอยู่ที่ 2.50 สตางค์นะครับผม ก็ประมาณ2.50 บาทนะครับ ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ เปิดที่ 16 องศานะครับผม ก็ตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าของผมที่เปิดอยู่ก็คือมีคอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง มีพัดลม 1 เครื่อง แล้วก็มีหลอดไฟ 1 หลอดนะครับ แล้วก็มีเราเตอร์ Wi-Fi อีก 1 เครื่องนะครับ ที่เปิดทำการ ที่เปิดใช้งานไฟฟ้าอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ผมมาทดสอบให้ดูจากคลิปนั้นที่ผมทดสอบให้ดูใช่ไหมครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่เปิด 25 องศามีพัดลมแล้วไม่มีพัดลมนะครับ ผลสรุปคลิปนั้นก็คือไม่มีพัดลม ถูกกว่านะครับ ประหยัดค่าไฟกว่า แล้วคลิปนี้มาทดสอบที่ 16 องศาดูนะครับ ว่าอันไหนจะประหยัดค่าไฟกว่านะครับ ตอนนี้ที่รู้ได้เลยคือผมเปิดมาหลายชั่วโมงแล้ว คอมแอร์ยังไม่ตัดการทำงานสักทีหนึ่งเลยนะครับ ก็ขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมว่าในการทดสอบนี้มันจะไปใช้กับพวก แอร์บ้านหรือแบบแอร์ที่แบบมีห้องเดียวๆที่แบบไม่ใช่ใช้กับมุ้งแอร์แบบนี้ไม่ได้นะครับ ที่ผมทดสอบแบบนี้คือแบบใช้กับมุ้งแอร์แต่มันจะ ไม่ work สำหรับคนที่เอามาเปิดในมุ้งแอร์นะครับ เนื่องจากว่าห้องเราอ่ะมันจะเก็บความเย็นใช่ไหมครับ พอเรามาเปิด พัดลมด้วย แล้วลมอ่ะมันจะทำให้มุ้งเราอ่ะมันจะพองขึ้นใช่ไหมครับ พองขึ้นเหมือนลูกโป่งอ่ะ แล้วมันก็จะออกไปตามรูพวกเนี้ย ความเย็นอ่ะมันก็จะออกไป แล้วมันก็จะไปเจอกับพวกลมร้อนอยู่นอกมุ้งอ่ะ ผมเคยทำการทดสอบแล้วนะครับว่าห้อง ว่าไอ้มุ้งอ่ะมันเก็บความเย็นได้กี่องศาประมาณนี้ผมเคยทดสอบอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ มีผลต่อพวกที่มันเป็นแอร์บ้านแอร์ติดผนังอะไรพวกนี้นะครับ มันมีผลต่อแอร์ที่แบบใช้มุ้งเหมือนของผมนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับว่าค่าไฟมันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ผมจะเอาพัดลมมาใส่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ใส่พัดลมก็อยู่ประมาณนี้แหละ นะ 2.5 สตางค์ 2.50 บาทประมาณนี้นะครับ งงกันไหมครับ งงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเอาพัดลมมาใส่แล้วก็มารออีก1ชั่วโมงว่าค่าไฟจะเพิ่มหรือจะลดนะครับ และอุณหภูมิอ่ะดูอุณหภูมิกันหน่อย อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 26 องศานะครับ ผมเอาไว้แบบที่ไม่ให้โดนลมแอร์เลยนะครับ อันนี้คือเป็นอุณหภูมิที่แบบอยู่ในห้องจริงๆนะครับ ที่แบบไม่โดนลมโดยตรงอ่ะประมาณนี้นะ เรามาดูกันครับผม โอเคครับผมได้เอาพัดลมเข้ามาในมุ้งนะครับ เดี๋ยวผมมาจับเวลาแล้วก็จะไปดูมิเตอร์ต่อนะครับ ว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะให้ดูก่อนนะ เนี่ยนะครับที่ 16 องศานะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าลมที่มันออกมาจากพัดลมตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบลมร้อนนิดนึงนะ มันไม่เหมือนลมเย็นๆที่ออกมาจากแอร์นะ รู้สึกว่ามันจะร้อนๆนิดนึงเหมือนร่างกายเรามันยังไม่ปรับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารอกันต่อครับผม เอาละครับผมก็ได้เป็นบทสรุปออกมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ค่าไฟของผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มันอยู่ประมาณ 0.6 องศาเท่า เอ้ย ไม่ใช่ 0.6 องศานี่ 0.6 หน่วยเท่าเดิมนะครับ ก็คือมันไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดเลยนะครับ จากที่ผมเปิดพัดลมและไม่เปิดพัดลมก็คือเปิดที่ 16 องศา กินไฟเท่าเดิมครับผม ไม่ได้มีผลอะไรเลย เนื่องจากว่าผมสังเกตนะ คือคอมแอร์ของผมอ่ะมันไม่ตัดการทำงานเลยครับ มันเหมือนเดิมเลย เหมือนประมาณว่า ผมไม่ได้เปิดอะไรเลยอ่ะ เหมือนประมาณยังไงอ่ะ เหมือนแบบ มันเท่าเดิมอ่ะ <laughs> แต่ ที่เห็นต่างกันก็คือความเย็นครับ เมื่อก่อนมันอยู่ที่ 26 องศาใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเพิ่มมาเป็น 0.4 องศา เป็น 26.4 องศาใช่ไหมครับ มันก็เพิ่มขึ้นมา 0.4 องศา ต่างกันอยู่แค่เนี้ยครับ แค่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมา เอาละครับ ก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะเอาพัดลมใส่หรือไม่ แต่ถามผมนะครับ ส่วนตัวผมนะ พอมันมีพัดลมเข้ามาปุ๊บ มันจะทำให้เหมือนรู้สึกว่าแรกๆนะ มันจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่พอร่างกายเรามันปรับได้ปุ๊บ มันก็จะรู้สึกว่าแบบลมมันมาตลอดแล้วมันเย็นไง ลมจากพัดลมนะครับ รู้สึกว่าแบบเย็นขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ เห็นไหม ที่ผมจดไว้นะครับ มันก็จะกินไฟอยู่ที่2.50 บาท ถ้าเกิดคิดจากการไฟฟ้านะนี้คือผมไม่ได้คิดของตามหอพักนะครับ หอพักแต่ละหอค่าไฟไม่เหมือนกันครับผม บางหอก็เอาแค่แบบ 1 หน่วยต่อ6 บาท 1 หน่วยต่อ8 บาทก็แล้วแต่นะ เจอบางหอแบบโหดๆที่กินกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะ อย่างโหดเลยนะบางหอเนี่ย และถามผมว่าจะเปิดแบบไหนดีนะครับ ส่วนตัวผมแบบชอบที่มันเย็นๆก็คือแบบออกมาจากตรงนี้ดีกว่า ผมจะไม่เอาพัดลมนะครับ เนื่องจากว่ามันจะ ไม่ใช่ดี เนื่องจากผมอ่ะ ส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าผมแพ้ฝุ่นแพ้อากาศครับ เป็นโรคภูมิแพ้ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกมันจะไอประมาณเนี้ย ถ้าเกิดเปิดพัดลมด้วยนะครับ เอาเป็นแบบนี้ก็จะแบบเย็นฉ่ำทั่วห้อง เนื่องจากว่า มัน5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วอุณหภูมินอกห้องผมตอนนี้คือร้อนมากเดี๋ยวผมลองเอามือเข้าออกไปดู ถ้าเกิดวัดจากมือผมนะครับ จะอยู่ประมาณ 30 องศาได้ <laughs> ในความคิดผมนะ มันเหมือนประมาณช่วงบ่ายๆเลยอะอากาศเท่ากันเลย มันไม่มีแบบความเย็นเลย ประมาณตีสี่ตีห้าแบบนี้จะหนาวมากเลยนะครับ อันนี้ต้องขอย้ำอีกก่อนนะครับ ว่าผมทดสอบแอร์เคลื่อนที่ในมุ้งนะครับ ทดสอบกับมุ้งนะไม่ได้ทดสอบกับห้องแบบโล่งๆที่แบบอากาศมันไม่ได้ออกไปไหนนะครับ พอมาทดสอบกับมุ้งอะอากาศมันออกไปนอกมุ้งได้ไงครับ เข้าใจกันปะ อากาศมันเล็ดลอดออกไปตรงนู้นตรงนี้ได้ไงมันก็เลยแบบประมาณนี้ แต่ถามผมนะครับ ผมบอกว่าคอมแอร์ยิ่งตัดบ่อยเท่าไหร่ ยิ่งประหยัดไฟเท่านั้นครับ ลองไปเปิดกันดู ถ้าเกิดใครชอบที่ประหยัดไฟจริงๆอ่ะผมแนะนำเปิด 25-28 องศาประมาณนี้ให้คอมแอร์มันตัดการทำงานบ่อยๆ มันจะประหยัดค่าไฟครับ แต่ข้อเสียก็คือแบบมันจะเสียงดังเวลามันจะทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนข้อดีก็คือประหยัดไฟมาก ส่วนใครที่ไม่ชอบให้คอมแอร์ตัดบ่อยๆ ก็ให้เปิด 16 องศาเหมือนของผมครับ มันก็จะเย็นฉ่ำแต่ผมก็ต้องยกพัดลมออกไปจากมุ้งเหมือนเดิมครับ ไม่เอาครับ <laughs> รู้สึกมันไม่เย็นฉ่ำเท่ากับแบบแอร์เฉยๆนะ ประมาณนี้นะ ก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับผม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกเอาละครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ